สวัสดีครับ วันนี้เราจะทำบ่อกุ้งก้ามแดงกันนะครับ นี่ครับ บ่อกุ้งก้ามแดงหลังบ้านนะครับ พื้นที่ไม่มากหรอกครับ แต่เราก็จะใช้พื้นที่ให้เกิดประโยชน์สูงสุดนะครับ เราแมคโครเล็กมาขุดนะครับ ครับ เริ่มขุดกันแล้วนะครับ บ่อที่ได้ก็ประมาณ7 คูณ 17 เมตรนะครับ กว้าง 7 ยาว 17 นะครับ ตามพื้นที่นะครับ นะครับ เราก็รื้อกระท่อมออกแล้วนะครับ โคขุดปรับพื้นที่นะครับ เราจะ มี บ่อทั้งหมด3บ่อนะครับ เราจะทำให้เป็น3บ่อ นะครับ ทำตามพื้นที่นะครับ พื้นที่ก็ไม่มาก ขุดให้เป็น3บ่อนี่ครับ พื้นที่อีก1บ่อที่เราก็จะขุดนะครับ